สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคั่วหนูกันนะครับ หนูที่เราเอามาคั่วก็เราก็สับไว้แล้วนะครับ สับแล้วก็พอดีแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันเลยแข็งหน่อยๆ ก็เอามารวนใหม่ พอรวนจนได้ที่เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่นิดนึง พอให้มันแบบว่าไม่ติดกระทะนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ พริกแกงเผ็ดเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไปซื้อมาเผ็ดมากเลยครับ ก็คั่วคั่วไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราไม่ใส่น้ำนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่แฉะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะครับ เพื่ออรรถรส ดูสังเกตนะครับ เวลาคั่วนี่จะแห้งมากเลยนะครับ เพราะว่าเราน้ำมันพืชใส่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะ น้ำก็ไม่ได้ใส่ มันก็จะแห้งมากครับ แล้วก็ตามด้วยลูกโดดครับ ผงปรุงรสนิดนึง ปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เมนูวันนี้ครับ คั่วหนู แห้งมากเลยครับ คั่วหนู คั่วแห้งๆเลยครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ คั่วหนู แกล้มสุรา เลิศเลยครับ